อ่ะค่ะไปที่คุณพิเศษนะคะ
อืม
จากจังหวัดนครปฐมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้จะเข้าสายคู่กับท่านรองบัญชาด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
ของคุณพิเศษนี่ถามคำถามว่าใช้ไอ้โง่หรืออวนพับผิดกฎหมายไหม
ใช่ครับ
ผิด
ไอ้โง่นี่เป็นยังไงพี่หน้อง
ไอ้โง่ปลามันเข้าโง่ๆอ่ะ
จาก
เอ้า
ไม่มีเหยื่อให้กินแหละมันโง่อะ
ก็เลยตั้งชื่อว่าไอ้โง่เลยเหรอคะ
มันโง่มากเลยนะก็ทำไอ้นี้ดักมันนะไม่มีเหยื่อสักนิดนึงแล้วมันจะเข้าไปได้ก็เรียกไอ้โง่
อ๋อ
<laughs> ใช่ป่ะพี่ใช่ป่ะ
เป็นชื่อเขาเลยใช่ไหมคะ เนี่ยมิหาภาพ
ใช่ครับ
เขาเรียกไอ้โง่เขาเรียกไอ้โง่ที่เป็นพับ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 อ่ะทีมงานขึ้นมาหน่อยนะ
มา เดี๋ยวมิหาภาพมา อ่า เนี่ยมิหาภาพส่งให้ทีมงานแล้วคือมิสงสัยมากเลยเขาบอกว่าไอ้โง่ตอนนั้นมิเอ๊ะ
ที่เป็นกระตาข่าย เขาเรียกไอ้โง่ชาวประมงอ่ะก็ชาวประมงชายทะเลก็ทำ
ก็เลยเข้าไปดู เนี่ยค่ะพี่หนอม
ป่าชายเลนใช่ไหมพี่พิเศษบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อนี่อยู่นครปฐมครับอำเภอนครชัยศรีครับ
ไปดักอะไรตรงไหนอ่ะคลองอะไรอ่ะ
ชายแม่น้ำฮะ
แล้วพี่ทำไอ้เอาไอ้โง่นี้ไปดักเหรอ
ดักปลาชายแม่น้ำ
แล้วใครมาจับ
ประมงเขามาลากออกไป
<laughs> ลากเอาไอ้โง่ไปเลยลากพี่ไปด้วย
เอาไอ้โง่ไปอย่างเดียวครับ
ไม่ได้เอาพี่ไปนะ
เออ
ผมไม่เข้าใจผมอยากจะถามว่ามันเ
อืม
ผิดกฎหมายด้วยเหรอ
คยได้ยินว่ามันเฉพาะน้ำเค็ม น้ำจืด
อื
อ่า
มันผิดด้วยหรือ
มจ้ะ
อ่าดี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 ผมเห็นก็เอาไอ้โง่นี่ไปดักกันอยู่เยอะนะน้ำจืดน้ำเค็มก็เห็นดักกันอยู่นะ
เดี๋ยวท่านรองจะมาตอบนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวฟังจากท่านรองอธิบดีกรมประมงนะครับท่านบัญชาสุขแก้วนะครับท่านรองครับสวัสดี
อ่า
ท่านรองสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมคุณจิมมี่ครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณท่านรองนะครับพอดีคุณพิเศษบอกว่าทำไอ้โง่ไปดักปลาริมคลองนะอยู่ที่นครชัยศรีเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่ประมงมาจับเอาไอ้โง่ไปแกก็เลยสงสัยว่า
อืม
ไอ้โง่ผิดกฎหมายด้วยเหรอครับ
อืม
แล้วก็สงสัยว่าน่าจะเฉพาะน้ำเค็มไม่ใช่น้ำจืดผิดด้วยเหรอครับ ใช่ไหมพี่พิเศษถามงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเชิญครับท่านรองบัญชาครับ
ครับคืออย่างนี้นะครับเครื่องมือไอโฮหรือลอบคอนโดหรือ ลอบฮูนะครับ
ครับ
เป็น เครื่องมือประมงที่เพิ่งนำเข้ามาสัก 7-8 ปีที่แล้วจากต่างประเทศมาประยุกต์ ซึ่งลักษณะของเขาเหมือนกับ ลอบเนี่ยแหละครับแต่ว่าให้สามารถตัดน้ำเข้าได้ทั้งซ้ายและขวาและก็เหมือนกับหีบเพลงนะครับ
ครับ
ในลูก
ค่ะ
เนี่ย พอขยายแล้วเนี่ยความยาวจะประมาณ9 ถึง 10 เมตร ทีนี้คนนิยมใช้บางคนก็10
ครับ
ลูกต่อยาวกันไปก็เป็น100 เมตร
ครับ
ซึ่ง กรมประมงได้เก็บข้อมูล ของสัตว์น้ำที่ติดในไอโอเนี่ยเราพบว่า ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือเป็นปลาเนี่ย เกิน80%ขึ้นไปเนี่ยยังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์หมายความว่าสัตว์น้ำเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ได้ผสมพันธุ์วางไข่แม้แต่ครั้งเดียวเขาก็ถูกตัดตอนหรือถูกจับไปก่อน
อืม ครับ
อืม
ฉะนั้นในกฎหมายประมงก็เลยกำหนดไว้ในมาตรา 67 ห้ามไม่ให้ผู้ใดใช้หรือมีไว้ในครอบครองเพื่อใช้ นะครับทีนี้ถามว่าใช้ที่ไหน เขาบอกว่าใช้ในที่จับสัตว์น้ำก็คือทั้งทะเลทั้งแหล่งน้ำจืดที่เป็นสาธารณะ ให้ใช้ได้ที่เดียวที่ไม่ห้ามก็คือที่ส่วนบุคคลก็คือที่ของตัวเอง เช่น
อืม
เราเลี้ยงปลานิลร่วมกับกุ้งขาวจำเป็นต้องจับกุ้งขาวเอามาขายเพื่อเป็นรายได้ กว่าจะจับปลานิลอย่างเนี้ยแถวชลบุรีแถวฉะเชิงเทราก็ใช้เยอะอย่างเนี้ยก็ให้ใช้ไอโฮเนี่ยหรือลอบพับได้ประเภทคอนโดเนี่ยใช้ในบ่อตัวเองได้
ครับ
นะครับฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับถ้าไปทำในที่สาธารณะแล้ว ไม่ว่าน้ำจืดหรือชายฝั่งหรือทะเล หรือในหนองน้ำใดก็ห้ามครับ
อืม
ทีนี้คนที่เอาไอ้โง่นี้ไปดักอย่างที่เราเห็นตัวอย่างในภาพเนี่ยนะ
ค่ะ
คนที่เอาไปดักในหนองน้ำในทะเลหนองน้ำจืดในที่สาธารณะไอ้ตัวไอ้โง่นี่ผิดโดยกฎหมายอยู่แล้ว นะครับ แล้วคนที่ทำล่ะครับท่านรองครับผิดไหมหรือผิดเฉพาะเครื่องมือ
ครับคนที่ทำในผิดเพราะกฎหมายห้ามไม่ให้ผู้ใดผู้ใดก็คือ คนที่ไปทำ
ครับ
ทีนี้ส่วนมากเนี่ยเขาจะวางในลักษณะไปวางไว้ตอนเย็นและมาเก็บเช้า เจ้าหน้าที่ไปเจอก็ไม่เจอผู้กระทำผิดเจอแต่
ครับ
ไอโอเขาก็จะเก็บแล้วก็ไปลงบันทึกจำวันไว้ที่สถานีตำรวจ
ครับ
ถ้าเกิด
อ๋อ
ผู้ใดไป แสดงตนอันนี้ผู้แสดงตนนั้น
เป็นเจ้าของ
ก็เป็นเจ้าของก็ มีความผิดด้วยแต่ถ้าเกิดไม่แสดงตนกรมประมงก็มีระเบียบว่าโดยนำไปทำลาย
โทษ
มีหลายลักษณะเช่นทำลายโดยการเผาทำลายโดยการ
ครับ
ถมกลบฝังก็มีหลายกรณีครับ
ค่ะ
แล้ว คนที่ไปทำผิดเนี่ยนะครับโทษเป็นยังไงครับท่านครับหนักเบาขนาดไหน
ครับโทษ กฎหมายประมงค่อนข้างหนักนะครับมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท
ครับ
หรือ
อืม
ปรับ จำนวน5 เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการ ทำการประมงแล้วแต่อย่างใดสูงกว่า
อื
สมมุติว่า
ค่ะ
ม
คนกระทำความผิดสัก100 ลูก ถ้าเกิด สัตว์น้ำ ถ้าสัตว์น้ำราคาน้อยกว่าก็ปรับ 10,000 ถึง 100,000 แล้วแต่คณะกรรมการเปรียบเทียบประจำจังหวัดนั้นๆแต่ถ้าได้สัตว์
ปรับเอาขั้นสูงสุด
อืม
น้ำเยอะ และคูณจำนวน5
ครับ
เท่าเข้าไปถ้าสูงกว่าอย่างเนี้ยก็ต้องปรับ
ครับ
ตามจำนวนมูลค่าสัตว์น้ำที่สูงกว่าครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแยกเป็นสองกรณี
อืม
ไอ้โง่เนี่ยไม่ผิดกฎหมาย แต่จะผิดต่อเมื่อคุณไปใช้ในสถานที่ที่เขาห้ามนำไปใช้ ถูกไหมครับท่านบัญชา
ใช่ครับ
คือใช้ในที่ส่วนบุคคลได้
ถ้าไป ถ้าไปดัก ในบ่อของตัวเองหนองของตัวเองอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็บ่อเขาอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
อย่างนี้ไม่ผิดกฎหมาย
ใช่ครับ
แต่ถ้าเอาไอ้โง่ไปดักในที่หนองน้ำที่สาธารณะใน
อืม
ที่ใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำเค็ม ยังไงก็ผิดกฎหมายมีโทษปรับตั้งแต่
ก็ผิด
10,000 ถึง 100,000 บาท หรือปรับเป็น5เท่าของจำนวนสัตว์น้ำที่จับได้
ใช่ค่ะ
ดูที่ว่าอันไหนจะสูงกว่ากันนะครับ
อืม
ใช่
คุณพิเศษครับ
ครับผมอยากจะถามว่าแล้วถ้าใช้ตาห่างนี่ใช้ได้ไหม
<laughs> ยังติดใจอยู่ยังติดใจอยู่พี่จะไปใช้ที่ไหนเล่าจะไปใช้ที่ไหนเล่า
ตอนนี้ไม่ว่าตา
อ่า
ไอ้คำว่าตาถี่ตาห่างอ่ะเอาไปใช้ไหน
มัน ไม่ใช่เห็นไปซื้อตามร้านเขาบอกว่าให้ซื้อตาห่าง6 เซนขึ้นไปใช้ได้ ก็ยังสงสัยไงถึงได้โทรมาถามครับ
อ๋อ โอเคเอาท่านรองครับถ้าตามันห่างๆล่ะเมื่อกี้ท่านรองเพิ่งพูดนะครับบอกว่าส่วนใหญ่
อืมแล้วร้านค้าล่ะคะเออ <laughs>
70-80% เนี่ยมันเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ที่
อืม อื ม
ยังไม่ได้เจริญพันธุ์เลยทีนี้ก็บอกเอาตาห่างๆจับตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆไม่เอาอย่างนั้นใช่ไหมคุณพิเศษ
ใช่ครับ
จะได้ไปจับได้ในที่สาธารณะจริงไหมครับท่านรองบัญชาครับ
ครับคือไม่ว่าตาห่างหรือตาถี่นะครับเพราะว่าในการควบคุมบังคับใช้เนี่ย นะครับค่อนข้างที่จะยากฉะนั้นเขาห้ามใช้และครอบครองเพื่อใช้ในที่สาธารณะเลย
อืม
ส่วนร้านค้าทั้งหลายเนี่ยกรมประมงนะครับได้เคยมีหนังสือ ไปขอความร่วมมือนะครับเพราะว่าเราจะห้ามเขาเลยก็ไม่ได้เพราะเขาสามารถใช้ในที่ส่วนบุคคลได้แต่ขอความร่วมมือให้ท่าน แจ้งกับผู้มาซื้อว่าให้นำไปใช้ในพื้นที่ของตัวเองเท่านั้นอย่านำไปใช้
ครับ
ค่ะ
ในที่สาธารณะนะครับ ส่วนตาเนี่ยนะครับขนาดตาเนี่ย ปัจจุบันที่ใช้อยู่นะครับล้วนแต่เป็นตาที่ไม่สามารถให้ขยายไม่ว่ากี่นิ้วนะครับเพราะว่าหนึ่งมันขวางทางเดินสัตว์น้ำสอง
ครับ
ลักษณะความยืดหยุ่นของเขาเนี่ยถ้าเรือลำหนึ่งเนี่ยบรรทุกไปเนี่ยได้เป็นหลายร้อยลูกนะครับหรือตามหนองน้ำเนี่ยถ้าต่างคนต่างวางกันเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่
อืมใช่ครับ
สัตว์น้ำที่จะเดินทางไม่ว่าไปวางไข่เลี้ยงตัวในวัยอ่อนนี่หมดโอกาสเลยครับก็เลยเป็นที่มา
หมดเกลี้ยงเลย
อืม
ของการควบคุมครับ
อืม
ค่ะ
ท่านรองครับอย่างที่ก็ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าไอ้โง่ครับท่าน <laughs> ท่านอธิบายตามหลักวิชาประมงหน่อย
อืม
คือจริงๆเขาก็คือลอบชนิดหนึ่งแต่ถ้ารอบเดียวๆลูกเดียวไปวางลอบปูลอบปลารอบหมึกเนี่ยไม่มีปัญหา แต่
ครับ
คนคิดฉลาดนะอันนี้นำเข้ามาจาก ประเทศอื่นนะครับ
อืม
อืม
คนคิดมีฉลาดก็คือเอามาต่อเข้าไปแทนที่ หนึ่งลูกวางพื้นที่สัก50 เซนเนี่ยก็ต่อเป็น10 ลูก20 ลูกแล้วก็พับได้เหมือนหีบเพลงนะครับ เหมือนหีบเพลงเนี่ยฉะนั้นเอาไป
อืม ค่ะ
อืม
หนึ่งลูกยาวเป็น10 เมตรพอ10 ลูกก็เป็น100 เมตรก็เลยทำให้สัตว์น้ำไม่มีทางไปไหนเลยเขาเลย
อืม
ตั้งชื่อไอ้โง่ว่าอ๋อมนุษย์เนี่ยทำไมหนอไปใช้แนวคิดนี้ไปทำกับสัตว์น้ำโดยไปตัดโอกาสเขาเนี่ยฉะนั้น
อืม
อ๋อ
อืม ก็เรียกอย่างนี้เลย
ผมยังหลงคิดว่าไอ้โง่คือสัตว์น้ำที่เข้าไปในข่ายนี้โดยที่ไม่มีเหยื่อสักนิดหนึ่งกลายเป็นมนุษย์ต่างหากแล้วที่เป็นไอ้โง่ที่ไปทำให้ตัดวงจรเขาหมดเลย
เออเออ อืม อืมร้ายแรงเลยนะคะท่านรองค่ะ
เออเออเอออ้าวพี่พิเศษไม่มีข้อแม้เป็นอย่างอื่นนะ
นะคะ
ตัวตัวมันไม่ผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าถี่หรือห่าง ถ้านำไปใช้ในที่ส่วนตัวส่วนตนยังไงก็ไม่ผิดแต่ถ้าไปในวางในที่สาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มเป็นข้อต้องห้าม
อืม ก็ ผิด ค่ะ
โอเคนะพี่พิเศษครับ
โทษหนักด้วยนะ
ครับครับเข้าใจครับ
ชัดเจนแล้วนะชัดเจนแล้วนะตกลงจะ
อืม
ครับผม
ไปแสดงตัวอยู่ไหมว่าเป็นของใครน่ะนะ
<laughs>
อ๋อโดนจับไปหมดแล้ว
หืม
อืม
<laughs> จับแต่เครื่องมือแต่คนไม่ไปแสดงตัวโอเคเข้าใจแล้วนะพี่นะบอกคนอื่นด้วยนะบางทีร้านค้าเขาก็โทษนะเขาก็
อ่ะ เออ ค่ะ อืม
ร้านค้าเขาแนะนำมาเนี่ยว่าให้ใช้ตาห่าง
มักง่ายอ่ะ เอ อ
<laughs>
ร้านค้านี่เขามักง่ายเพราะว่าเขาอยากขายของบอกเฮ้ยเอาตาห่างๆไปดักได้ไม่ผิดเนี่ยเขาอยากขายของเพราะของที่เขา
อืมอ่าอ่า
อ่า
ขายไม่ผิดกฎหมายแต่คนซื้อเอาไปใช้อ่ะถ้าไปใช้ที่สาธารณะผิดกฎหมายอย่างที่ท่านรองอธิบาย
อืม ถือว่าบิดเบือนนะเนาะบิดเบือนไปนิดนึงนะคะ
โอเคนะพี่เข้าใจแล้วนะเพราะว่ามันเป็นการตัดวงจรชีวิตสัตว์น้ำสุดท้ายที่สุดมนุษย์หน้าโง่พวกเราทั้งหลายนี่แหละก็จะไม่มีสัตว์น้ำไม่กิน
นะคะ
ขอบคุณพี่พิเศษที่ถามเรื่องนี้เป็นความรู้ให้กับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ท่านรองบัญชาที่กรุณาแนะนำตรงนี้ด้วยขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ